ก่อนจะถึงเมื่อวานเนี่ยคุณนิโรธสุนทรเลขาก็ยอมรับแน่นะว่าจะมาอยู่รวมไทยสร้างชาติ คุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สสอุตรดิตถ์เขตสอง คุณพีระพันธุ์ก็บอกว่าก็ รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดมีการพูดคุยกันสองท่านเลยนะฮะ
แต่ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุเนี่ยที่ผ่านมาเขาปราศัยกี่ครั้งกี่หนเนี่ยมันหาคุณภาพไม่เจอจริงๆนะ แล้วจะเอาคนแบบนี้เข้ามาอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาตินะ
แล้วก็เมื่อวานนี้คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ เลขาธิการนายกและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้บอกยอมรับนะฮะว่ากรณีของคุณนิโรธสุนทรเลขานะครับซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับไม่ไปประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็มีข่าวว่าลุงป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้โทรศัพท์นะครับ ให้คุณนิโรธเนี่ยอยู่ต่อไม่ต้องไปไหนนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้ ก่อนจะถึงเมื่อวานเนี่ยคุณนิโรธสุนทรเลขาก็ยอมรับแน่นะว่าจะมาอยู่รวมไทยสร้างชาติ
อืม
และเมื่อวานนี้นักข่าวถามคุณ พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะครับคุณพีระพันธุ์ก็ บอกว่ากรณีของคุณนิโรธเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับมีความชัดเจนมากขึ้นตอนนี้อยู่ในการพูดคุยกันนะครับส่วนอีกคนหนึ่งครับคุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุท่านผู้ชมฮะ คุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สส อุตรดิตถ์เขตสอง คุณพีระพันธุ์ก็บอกว่าก็ รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดมีการพูดคุยกันสองท่านเลยนะฮะที่จะมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ นี่
ศรัณย์วุฒิด้วยเหรอฮะ
ศรัณย์วุฒิฮะคุณธีระรู้จักดีชอบเนี่ยฮะ
เออ ก็
พี่ศรัณย์วุฒิเนี่ยจะมาอยู่ด้วยนะฮะ
ไม่รู้นะอยากให้คุณพีระพันธุ์ลองพิจารณาดีๆนะ คือสร้างพรรคขึ้นมาเนี่ยก็อยากให้มีองค์ประกอบของพรรคประกอบไปด้วยคนที่ดีหรือถ้ามีตำหนิก็น้อยหน่อยนะแต่ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุเนี่ยที่ผ่านมาเขาปราศัยกี่ครั้งกี่หนเนี่ยมันหาคุณภาพไม่เจอจริงๆนะ แล้วจะเอาคนแบบนี้เข้ามาอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาตินะ ลองคิดดูดีๆนะฮะแล้ว ปราศัยแต่ละอภิปรายแต่ละครั้งเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์ทุกครั้งนะ
อืม
แล้วด้วยข้อมูลที่ หลายต่อหลายครั้งเนี่ยไม่ใช่ข้อเท็จจริง นะจะเอาคนแบบนี้มาอยู่ในรวมไทยสร้างชาติจริงๆเหรอฮะ คิดดีๆหน่อยนะฮะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store